สวัสดีครับ ตอนนี้ก๊อกก๊อกนิวก็อยู่ตรงหน้า ประตูทางเข้า พระธาตุพนมเนี่ยนะครับ คนเยอะมากเลยครับ เข้าแถวต่อคิวทีแรกว่าจะมาถ่ายรูป ครอบครัวตรงนี้แหละครับ พอมาแล้วมันไม่ค่อยว่างครับ ช่างภาพถ่ายรูป ให้ลูกค้าอยู่ตลอดเวลาครับ เยอะมากครับ ไม่มีว่างเลยนี่ครับ แบบนี้แหละครับ นี่ครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่ถ่ายรูปได้สวยมากๆเลยนะครับ เห็นองค์พระธาตุพนมอยู่ตรงประตูเนี่ยนะครับ นี่ นะครับ เป็นมุมมุมภาพที่สวยมากครับ ถ้าถ่ายรูปตรงนี้นะครับ แต่ว่าคนเยอะครับวันนี้ นี่ครับ อันนี้อยู่บริเวณรอบนอกประตู เข้าไปในองค์พระธาตุนะครับ นี่ นี่ให้ดูบริเวณรอบหน้าบริเวณหน้าพระธาตุครับ นี่ครับ ผู้คนก็มาเยอะครับ นี่ คนที่มาด้วยกันก็พากันนั่งแล้วเหนื่อยแล้วเดินแล้ว จะกลับกันหรือยังเนี่ย ไป นกรเดินไปแล้วนู่นไป ครับ นี่ วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ ถ่ายเลยครับ
ขึ้นไป มาแล้วตรง
ปาไม่กลับกันใช่ไหมเนี่ยกลับกันหรือยัง นกรเดินไปแล้ว นี่นี่อยู่บริเวณประตู เข้าด้านหน้าขององค์พระธาตุพนมครับ